สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้มาดามสิพามากินตำถั่วใส่แครอทแล้วก็ มีอันข้าวปุ้นแล้วก็มีอัน หมี่ซั่วผัดหมี่ซั่วเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มีอัน ไส้กรอกอีสานจะมีไส้กรอกอีสานเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มี ไส้อั่วนำจ้ะมีไส้อั่วของทางเหนือเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีอันหมูยอที่หั่นเส้นเนาะจ้ะเนาะ หั่นเป็นเส้นเพิ่นสิเอามาห่อ อัน ปอเปียะเวียดนามเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มีปลาทูสองตัวค่ะมีปลาทูนำเด้อจ้ะเด้อ ผักเข้ากับเต็มถาดคือเก่าเนาะจ้ะเนาะมาเข้ามาไป เข้ามากินกันเลยจ้า มีข้าวเหนียวนำจ้ะเนาะข้าวเหนียวก็เต็มบักใหญ่หนึ่งมาเลย เห็นบ่
อืม
ข้าวเหนียวเต็มบักใหญ่เลยพี่น้องมา โจย
ปลาทูอยู่ทะเล
คำใหญ่ๆเบิ่มๆเลยค่ะเด้อ หิวข้าวหลายค่ะพี่น้อง
อืม
คำใหญ่ๆเลยเนาะ
เพื่อสิย่างเลยอะ ปอเปียะเวียดนามอีกนะ อยากกินนะยังมา จานได้มาใบเดียวเต
ระวังขาข้อง
นี่แม่อยากกินแห้ง ไปยังไง
ครับ
นี่แม่เฮ็ดจังซี่มามื้อนั้นโอ้ยอยากกินผู้เดียวแม่ลูกเกด
อืม
แม่
อืม
เอาน้ำคือบ่มีอะ เอา
เดี๋ยวของเราอยู่นู่น
เอาบ่
อืม
เออ
ไม่รู้ค่ะ
นั่นล่ะเดี๋ยวพี่เอา มื้อนี้วันหยุดพี่ได้
มา
มันหยุดพี่ แต่พรุ่งนี้เราต้องทำงานไง
มันก็หยุดทุกคนละวันอาทิตย์โอ้ยพี่บ้าเว้า
ตำถาดค่ะแซ่บบ่
อืม
แซ่บบ่เฮ็ดเองกินเอง
แม่นพี่น้อง
ฮะ
เฮ็ดเองกินเองแซ่บ
เบิ่งหัวฟูอายายอยู่ หัวฟูคังยัง เป็นยังไงซอขอนแก่นอันนี้
สั่ง
อันใดคือสองเหมือนกัน
อันใดสอขอนแก่น
เนี่ย นั่นน่ะที่กินอยู่
เนี่ย
เหรอ
ผลิตภัณฑ์ของสอขอนแก่นทั้งนั้นเลย
นี่เหรอ อัวนี่นะ
ของสอขอนแก่นทั้งนั้นเลย
อัวนี่นะ
อืม
อืม เอาปะ
อันนี้เด้สอขอนแก่น
เอาปะสอขอนแก่นเบิดเลยค่ะ
โอ้โห
อันนี้ก็สอขอนแก่นได้พี่น้องเด้อ
แมน เอาอัดวิดีโออยู่บ่
ไอ้เด้อ
กินบ่เนี่ย
กินไปอยากกินหยังก็จัดไป
เนี่ย เมียงค่ะเมียง เมียงยวน อืม
สุมากินข้าวนำกันเด้อแต่ฝาเวทีอยู่หั่นล่ะ
ไป ซัว อันนี้อัดดิ
อันละไว้เนาะ
ห่วย
มาห่วยยังไงอย่าเปิดเพลงเด้อตอนนี้
มา
หมาบ่ยังหรอก
มันเป็นยัง
มันบ่ได้ห้องคันห้องแค่นี้ปิดเสียงทันที
แซ่บบ่
แซ่บจริงๆ
อืม ปลาทูไหม
เป็นตูเลย
ปลาทูแซ่บเด้ อย่าดูถูกนะ3 ตัว 45ปลาทูเลี้ยงแมวค่ะ
โชคดีบ้านนี้บ่มีแมวเฮาเลยได้กินเนาะเกด
เด้อ อืม แซ่บอยู่ตัวตำถั่ว
อืมแซ่บ
อืม
เจ้าของบ้านเพิ่นซื้อปลาทูมาเลี้ยงแมวพี่น้อง พอดีโชคดีขอมาเป็นแมวเพิ่นเลี้ยง แมวอยู่ข้างๆตัวหนึงตัวบักใหญ่นะ
บอกกล้าเขาก็
บ่กล้าเข้ากล้องอะแมวสองตัวกับปลาทูสองตัว
แซ่บบ่
แซ่บคักครับ
แซ่บบ่
เอาอันนี้ห่อก็ได้เนี่ย
ตำ กระเมียงปลาทูเนาะ
กินกิน
เกล็ดห่อไหม
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินไปทีละอย่าง
ผงชูรสหลายบ่
ใส่
ใส่บ่
ปีบหนึ่ง
คือมันนัวอหย่าง มันอลัมอลัมแซ่บเด้
ปลาแดก
เนาะปลาแดกแต่ขาดส้มบ่
บอกมันต้องใส่ต่ำมันพวกนี้เนาะถ้า
แม่น
ส้มบ่
บ่ใส่บ่แซ่บ
ส้มบ่
ผงชูรสน่ะ
บ่เฮาบ่ใส่ส้มเพราะว่าตำกินเอง
อืม
ไผมักส้มก็บางหน้ามาบีบใส่หัวใส่รส
อืม
อัน
อืม
โมเพิ่นกินส้มได้เพิ่นกินส้มฮะฮะกินส้ม ข้อยตำข้อยบ่ใส่ส้มเพิ่นเลยส้มว่าบ่ส้ม
เอา เอาแล้ว
ตูดมาไกลๆหน่อย
คือบ่ยกไปทางพี่รส
เอาลูกเกดจะกินมั้ย
หืม ภูเก็ตบ่เน้นแป้งภูเก็ตเน้นผัก
อืม
<laughs> เราคือกันน่ะเบิ่งหุ่นได้ไหมเนาะ
แซ่บบ่ แซ่บคักหน้าตาก็บ่แต่ง
บ่งามแล้ว
ไปเก็บเห็ดมา เฮ้อ
บ่ได้จักดอกพี่น้อง
บ่ทันแล้วอะ เอาแบบธรรมชาตินี่แหละ
เอา
ตัวเอาแบบ
เขาปุ้นนี่ก็เละนะนะเพราะว่ามัวแต่คุยโทรศัพท์เมื่อเช้า
เกือบเละนั่นแหละเส้นน้อยพร้อม
อืม โอ้ยไปเบิ่งบัดนี้ดีนะ
กินข้าวปุ้นนะพี่น้อง มามามาเอาอันน้ำยามาสิหวดใส่ ขอบ่ได้ถ่ายคลิปให้พวกเจ้าเบิ่งเด้อน้ำยาเพราะว่า
โอ้เอาเป็นหม้อเลย
หมอเลย
แซ่บค่ะ
น้ำยาเพิ่นแซ่บแซ่บพี่น้องขอยบ่ได้ถ่ายอันขอยบ่ได้ลงคลิปให้เจ้าเห็นเด้อ
น้ำยาพี่ทิ้งเฮ็ดหมู
เอาไป โอ้ย
ลูกเกดกินนะลูกเกดก็ว่าแซ่บเนาะมันข้นข้นน้ำยา
ค่ะ อันไหน เอาแซ่บ
แซ่บ
อืม
ปลารู้สึกเป็นปลามาคั่นหรือปลาอีหยัง เราเฮ็ดเหมือน
ปลาหลัก
อืมแม่น
ปลาหลักมันอันเดียวกันกับไซมอนบ่
เออแม่น แม่น
อืม
อืม
อืมแซ่บแซ่บบ่
ชอบ ชอบบ่
แซ่บ
น้ำยา
อืม แซ่บมาก
เอามือกินมา
อืม กินกับมือนี่ล่ะ
น้ำจิ้มมัน
อันนั้นจิ้มไก่นะ แม่นบ่
น้ำจิ้มเปรี้ยว
อืม
เอาบ่เอาอะ ตัว
เพิ่นไปหั่นผักมาให้กินกับข้าวปุ้น หั่นถั่ว ผักโหระพาในสวนเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้องมึง แซ่บแซ่บ
ในติวโหดแต่ว่าปลูกไปยังเด็ก
เพิ่นปลูกไว้ในห้องกระจก หน้าหนาวบ่มีผักกินหรอกพี่น้องกินได้กินนั่นน่ะหน้าร้อนนั่นนี่ค่ะ
อืม
แพงหน้าหนาวซื้อ
แพงพร้อมบ่มีขายพร้อม
มา
นี่ไม่ได้ทอดเนี่ยลูกเกด
ค่ะ
ไม่ได้ทอดเนี่ยไปย่างเนี่ยปลาทูย่าง
ปลาทูย่าง
อืม
มันสิย่างไปฮอดขอนแก่นบ่
ซออีสานเอ้ยสอขอนแก่น ไม่เอา
อืมบ่จ้ะบ่ไม่เน้นแป้ง
บ่ดอกอันนี้มันเป็น
มันเป็นแป้ง
ข้าวปุ้นนี่ก็แป้งเนี่ยนะ ข้าวปุ้นนี่แห้งคักเนี่ย
บ่ข้าวปุ้นก็คือข้าวปุ้นบ่แม่นแป้ง
แม่นบ่
โอ้ย
น้ำยา
เฮ้ยกินไปได้ก็แซ่บหน่อยเว้ย
ลาว
หิวมากจกตากันเด้อพี่น้อง หิวแห้งหิวคัก
หิว
อืม
หาเห็ดบ่ได้จักดอกนะหิวข้าวว่าซั่นเออ
บ่ได้ซักดอก
หาเก็บพริกเก่งขนาดเลย
ไปหาใส่
หาในป่าเนาะ
ฮะ
แหละ
ลูกเกดเก็บพริกเก่งขนาดได้มึงด้วยนี่ได้มาเป็น
อือฮึ
กำๆเลย
อืม ป้าอยู่แถวบิลุนเหรอ นี่ไผสิมาหา แย่งแย่งแย่ง
ใส่กรอกโฆษณาใส่กรอกซอสาวขอนแก่นแน่ใส่กรอกทั้งเบิดผลิตภัณฑ์ของสอขอนแก่นค่ะ
โอ้
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นนี่มัน
โฆษณาหลาย บ่ได้หยังนำเขา
ได้กิน สะอาดเด้แหนมลับแลสอขอนแก่นน่ะ
เรายังบ่ยอมอีก
ฮะ กินเป็นแซ่บนะ
อืมน่ากิน
ต้องให้พี่ทิ้งมานั่งนำ
อืม
พี่ทิ้งกินเป็นแซ่บ
พี่เท่งเราก็บ่ชอบเขากล้องพี่
อืมเอา โอ้ยลูกเกดกระจกบานสิพัง <laughs> มันอยากเข้ามามันเข้ามา สงสารมัน
ไส้กรอกอีสานนั่น ของซอขอนแก่นนะพี่น้องแซ่บแซ่บ
อืม
อันนี้กัน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ใส่อัวใส่อัวซอขอนแก่นจ้ะ
อืม
ไม่
อืม
แซ่บทุกอย่าง อย่าให้มันกินน้ำผ้าเขาที่มันหยาม
อืม
มันหยามต้องให้มันฝึกให้มันเป็นคนระเบียบเรียบร้อย
ไปออกไปก่อนลูก นาก็มาแต่ว่า
กูก็งงคือกันหรอวะ
กูคืออยู่ดิกูคือนางมา
บ่ ซื้อปลาทูมาสองตัว บ้านบ่มี แมวซื้อปลาทูมาเลี้ยงแมวบ้านบ่มีหมาบ้าน
อ่ะลูกอ่ะซิตาซิตาเก็บพูส
งงตัวบัดนี้ฮะ เผอิญนะเผอิญลูก
เก็บพูสเก็บพูส อืม อ่ะลูกอ่ะ ไป
บ่ไปเขาถ้าเบิ่งแล้วบ่ไป
บ่ไป
มันสิขวัด
มันได้กินปานน่ะ
เออ
ฮะ
มันได้กินไปมันบ่ไป ฝึกหมานิสัยบ่ดีแล้วเนี่ย ปกตินิสัยหมามันต้องดีกว่าคน
อุ้ยตาย
อุ๊ยเห็นไหมเกือบพาเขา
นั่นเห็นบ่เห็นบ่นั่นบอกว่าท่านได้ผิดความ
เกือบบ่ได้กินเนาะ
นั่นแม่มันอยู่หัน แม่มันเอามานำ
Nej, Lig det ned.
ซิตเตเฮีย
Lig der. Nej. Forstå.
ซิตแต่พวก
Lig det ned. Ellers så skal ind i kassen.
แค่เสียมันก็หน่อยโพดมาโตบักใหญ่นังละ
พอดีมันพอดีนอน
โอ้ย เหตุบาปมันโพด
มันก็สบายดีของมันได้แล้วมันมัก เพราะว่าสิบ่ให้มันอยู่เฮือนมันก็ลิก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 แล่นไปหาแคสมันละ
น้ำมันหน่อยพอนั้น เอาอีกบ่ขอบคุณ ฮะ
เดี๋ยวจะมาก่อน
อิสา อิสาเขากินผักเผื่อกันหยัดจะปาก
อืม เอาพักมาอ่าง ถาดนั่นก่อน เจ็ดยกพักมาอ่าง
มันบ่มีชี้ชี้
อืม ดอกเบี้ยเอาน้ำมาใส่มันเอา ว่าจะไปออกคลิปแกงไก่เนี่ยยายมันเมืดแล้วข้างหน้าบ้านนอกบ้าน
โอ้ยมืดก็เฮ็ดได้ดอกพี่น้อง เปิดไฟเฮ็ดดอก ก็อยู่มืดๆก็อยู่มาแล้วล่ะ3 4ถึง
เหรออยู่ไส
6 เดือนพุ่นล่ะ
อยู่ไส
อยู่เดนมาร์กนี่ล่ะ
ฮะอยู่แบบบ่มีไฟอ่ะไปอยู่แต่อะไรมา
อยู่เดนมาร์กนี่ล่ะ โอ้ยหน้าหนาวมันมาสิแจ้ง มันก็มืดตลอดล่ะ
โอ้โห
อยู่เดนมาร์กบ่น่ะจะสิมาเนี่ยเห็นบ่
โคโคนี่
เห็นบ่
นี่
สอนมันบ่ดีได้นี่
โคโค
โคโคนึนึสแกตแปดนึนึ
ทำเฮียลูก
โอ้ย หน้าตามันเป็นตาตีแท้
ทำเฮียลูก Come
นั่นเคลียร์เคลียร์หายยังให้อีกแล้ว โอ้ยเนาะ
ใกล้แดนผม เอาลูกมาไป เฮีย Du bliv her. Du bliv her. Du kommer ikke i fjernsynet. Du kommer ikke ind i fjernsynet. เขาว่าบ่อยากมาเฮ้ย ฮะ กินอันนี้แซ่บลูกเกด เหมือนนั่นอยากแบบสุดๆเลยอ่ะ นวดลูกค้าแล้ว4 ทุ่มโอ้ขอยัดปากได้วะ อยากกินผักแบบแห้งๆเลยอ่ะ นั่นน่ะผักอันใบยักษ์ๆอะ ผักสลัดบิงแคร์เนี่ยเนาะใบยักษ์ๆอ่ะบ่ต้องล้างนะแบบ ที่เขาแบบเขาอันนี้มาแล้วแบบอีกแบบนึง
แพงแล้วนั่นน่ะ
เออแพง
อืม
เออ แซ่บปะ นี่ได้พริกเอาเก็บมาจากสวนเนี่ย เนี่ยเอา บ่เอาเบียร์อยู่ไสเนาะเบียร์นั่ง
เดี๋ยวก็ได้
เขากันลืม
อยู่ตู้เย็นเนี่ย
ใครกินเบียร์
พี่นะ หยุดราชการได้ตั้ง5 มื้อ
ป้าที่โท
อืม วันหยุดเขาอ่ะ
อืม
ป้าบอกพี่คือเพชรแต่
มาจากต้น
มาจากต้นเด็ดมาใหม่ๆลูกเกดไปเด็ดมาสดๆเลย
อืม
บ่มีล่ะลูกบ่มีละแห้งไหนนะที่ได้บ่ได้กินปลาทู
บ่กินบ่ได้เลยก้างติดคอ
เด้ บ่ได้
เดี๋ยวกัดติดคอ
อืม บ่ได้บ่ได้
สะระแหน่ก็อ่อนคักเนาะ
อืม
เดี๋ยวต้องไปเก็บขึ้นมาไว้แล้วใส่ตู้เย็นไว้ล่ะเพราะว่า ช่วงมันหนาวล่ะ
อืม กินกินกินแล้วมันคือเศร้ากิน
บ่อันนี้อยู่
เริ่มอิ่มแล้ว
เอ้ไอ้นี่มีอีกบ่ ผักเอาเขามาใส่ ผักยักๆเขาผักยักๆเบิดแล้ววะลูกเกด
นี่ไงยังอยู่ในนี่ไง
ผักน่ะเต็มอยู่เอามาใส่ได้ไหม มันแซ่บนะพี่กินกับน้ำจิ้มมันน่ะตัวลงไป โอ้ยเกดเด้อ
ค่ะ
แล้วโตนได้
บ่โคโค่นี่
ไปลูกไป เดี๋ยวเอาให้
นี่ตัวนั้นตัวนั้นน่ะผ้าเฮ็ด
พ่อ
ไหน
พ่อแล้วบ่ต้องให้มันกินพี่
ตัวละน้ำมัน
ไหนเอาอันนี้ให้มัน เอาของให้
เขาบ่ให้เฮ็ดดอก
โคโค่ดู stop เนาะ เพื่อดู มันก็ว่ายากเนาะ
รับรองถ้าอ้วนแม่
หมามันเห็นอย่างมันก็จะกินน้ำเฮาแล้ว
อืม อืม
หมูยอแซ่บเลยนะโอเค
หืม
แซ่บปะ
ไม่หยัง
หมูยออร่อยอ่ะเอาลูกอ่ะเนี่ยไป ไปแล้วก็ไปแมว ไปสวน นั่น
บอก
ยิ่งอีกแล้ว กูสิปล่อยปลาเด้อเนี่ย ไป ไปย่างแล้วปล่อยปลาเด้อไป เบิดเบิดมันสิเบิดได้จังไดเอามาเติมอยู่เรื่อยๆเนาะ
อันใด
เอ้า
เอาอย่างเติม
หมูยอเบิดแล้ว
ดีอ่ะ
อืม อืมอืม
ฝอย <laughs> ฝอยคัก
จกเอา
ฮะ มะเขือเทศสวนเนี่ยน่ะ
มันอยู่ใต้ผัก
มะเขือเทศสวนเนี่ยน่ะ
ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อไว้พ้อกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้าเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อจ้าเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจั่งพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มาเบิ่งไว้บัดนี้